สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Five Nights at Freddy's Killer on Christmas หรือ Killer in Purple ผมนะ อัปเดตคริสต์มาสครับผมนะ หลังจากอัปเดตฮาโลวีนไปที่ผมเล่นล่าสุดตอนนี้ก็มีอัปเดตคริสต์มาสและเพิ่มตัวละครใหม่มา ที่มีความสามารถหยุดเวลาได้ตัวนึกว่า DIO ครับผมนะ เป็นตัวอะไรมาดูกันเลยครับผมนะ ใน shop น่าจะมีขายแล้วมั้งเดี๋ยวไปดูก่อน ผมมีตังค์อยู่ 7,000 ไม่รู้ตัวใหม่ราคาเท่าไหร่ ถึงตังค์ไม่พอเดี๋ยวไปหาแป๊บเดียวก็เป็นหมื่นเชื่อตัว นี่ไง Freddy Frost Bear ครับผมนะ ไม่ใช่ Freddy Flat Bear Freddy Frost Bear นั่นเองครับผมนะจำหน่ายแค่คริสต์มาสเท่านั้นต้องซื้อเอาไว้ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันเหมือนตอนฮาโลวีน แต่ผมก็ได้มาแล้วแหละนั่นนะซื้อมา 5,000 ครับผมนะ มันทำอะไรได้เราไปดูใน help ว่าผมนะจะมีบอกอยู่ว่าใครทำอะไรได้บ้าง ไหน ไหน Freddy Frost Bear มันอยู่ไหน Freddy Frost Bear เนี่ย Freddy Frost Bear โคตรเท่เดี๋ยวกล้องขึ้นไปข้างบนเห็นชัดๆครับผมนะ ความสามารถมันคือสามารถ freeze time หรือว่าแช่แข็งหรือว่าหยุดเวลาได้ครับผมนะ แล้วก็ตำรวจเด็กและครอบครัวจะหยุดเมื่อตอนที่ skill ทำงานก็คือซาวโดทุกคนมันจะหยุดกันหมด ถ้าทางน่าหนุกเนาะ <laughs> โอเคครับผมนะ ค่า trust นี่ก็สูงสุด 19 มันเป็นตัวที่ไม่สูงสุดใช่ไหมค่า trust แวนนี่สูงสุดมันเท่ากับกริดแท็บซึ่งก็ยังโอเคแหละ ชวนส่วนใหญ่คงจะได้อยู่ดี มีให้แค่ตอนคริสต์มาสเท่านั้นตอนนี้ผมซื้อแล้ว โอเค มา งั้นเราก็ไปลองเล่นกันเลยผมนะ Freddy Frost Bear ซาวาโดไหน นี่ไง Freddy Frost Bear let's go เป็นยังไงครับผมนะ Freddy Frost Bear เดี๋ยวดูตัวละครมันด้วยโอ้เพลงนี้ลิขสิทธิ์ปะวะ มันเป็นเพลงคริสต์มาสกับผมนะ ผมไม่แน่ใจว่าเพลงนี้ลิขสิทธิ์ป่าเปิดเบาๆไว้ก่อนแล้วกัน อันตรายอยู่ <laughs> อันตรายเอาเรื่อง โอ้ shit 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 คือมันเป็นเพลง Last Christmas เวอร์ชันเปียโนตัวรู้เลย นี่ครับผมนะ ตัว Freddy Frost Bear เฮ้ย ตัวมันสวยนะทำเล่นไป โมเดลอะไรอยู่ดิ เคลมีความปิ๊งปังอะไรด้วยครับผมนะ shit มันโดนลิขสิทธิ์ปะวะ เสียวชิปเป๋งเลยเปิดให้เบาเลยงั้นพอจะต้องทำให้เสียง music เบาลงต้องขออภัย ผมไม่แน่เออนี่อะไรอ่ะไอหมวกคริสต์มาสที่มาจากไหนเนี่ย คือมันไม่ได้อยู่บนพื้นนะมันลอยอยู่ด้วยเนี่ย มีตัวอะไรล่องหนอยู่บอกว่าทำไมมันลอยนี่มันลอยเนี่ยไม่ได้อยู่บนพื้นมันลอยอยู่ทำไมมันลอยอย่างนั้นวะเนี่ย โอเคผมนะแล้วก็ร้านก็ตกแต่งไปด้วยอุปกรณ์รับวันคริสต์มาสกับผมนะก็ถือว่าอัปเดตทำได้ดีผมนะอัปเดตคริสต์มาสอะไรผมไม่รู้ว่ามันจะมีความลับอะไรมาเพิ่มด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวโอกาสหน้าเราค่อยไปเจาะหาความลับตอนนี้ขอดูผิวเผินกัน ก็มีตกแต่งเป็นวันคริสต์มาสสวยดีผมนะเนี่ยข้างในนี้ก็มีต้นคริสต์มาสสีทองอะไรแบบนี้ก็สวยงามดีท่านก็มาใช้ท่าไม้ตายของเราด้วยกันนะ เซอร์เวิลด์ โทคิโอโชบะเล่ แล้วฆ่าเด็กได้เต็มที่เลยช่วงนี้ผมนะโหหยุดเวลา30วิเลยวะ โคตรโหดอะตอนนี้เราฆ่าเด็กได้ทุกคนที่ต้องการเฮ้ โอ้โอ้ เสียงแม่งยังโหดด้วยนะไม่รู้ท่านได้ยินป่ะผมเบาเสียงไว้ <laughs> เฮ้อ สาวโดฆ่าไม่หมดโอ้แล้วก็3 2 1โทคิวะโทกิเดส <laughs> เวลาเริ่มเดินโอเคก็เท่ คืออยู่เวลา30วิทำอะไรก็ได้ครับผมนะ <laughs> ฮาตรงนี้แหละ <laughs> ผมนี่ดีโอเลยผมนะ <laughs> Charge delay นี่คืออะไร เดี๋ยวต้องรอ cooldown มันก็ไม่ใช่ว่าจะนานด้วยใช่ไหมเนี่ย ได้อีกแล้วเนี่ยเซอร์เวิลด์ โทคิวโทบะเล่ เฮ้ <laughs> นี่ถ้าปามีดได้ที่กูดีโอเลยเนี่ย <laughs> อันนี้ใช้มีดจิ้ม เรียบร้อยไปแล้ว <laughs> เวลาหยุด เย่จะทำอะไรก็ได้ผมนะฆ่าไม่หมดทุกคนในพวกเด็กเปรตแท้ตาย อ๋อแล้วก็ยังชวนได้เหรอกดชวนตอนเวลาหยุดได้อะ ถ้าเกิดว่าใครที่ ผมรู้คอมโบแล้ว หยุดเวลาไว้แล้วกดชวนใครปฏิเสธฆ่าแม่งตรงนั้นเลยอะไรแบบนี้ รู้เลยผมนะคอมโบโอเค เดี๋ยวรอแป๊บคือมันกดชวนตอนหยุดเวลาได้เด็กมันก็ยังรู้เรื่องอ่ะ <laughs> โดยเวลาก็ยังรู้เรื่องนี่คือห้องภาค2ครับผมนะ ผมได้ข่าวแว่วๆมาว่าเขาเพิ่มทางหนีใหม่เป็นประตูแฮชตอนที่ตำรวจมามันจะมีทางหนี ทางหนีที่ถ้าเราวิ่งไปจะออกได้ไม่ต้องกลัวตำรวจผมไม่แน่ใจมันอยู่ห้องไหน นี่ป่ะนี่ไงแฮชครับผมนะประตูนี้เวลาตำรวจมาเราสามารถหนีลงตรงนี้ได้แล้วผมนะไม่ต้องกลัวตำรวจอีกต่อไปปกติก็หลังๆก็ไม่ค่อยตำรวจจะมาแล้วเพราะว่าเราเนียน <laughs> skill โกงๆเนี่ยเยอะโอเคเซอร์เวิร์ด โอเค มันรับ เออ Don't you trust me ฟังเสียงหุ่นหน่อย แม่งผมเสียวลิขสิทธิ์ว่ะ <laughs> อ่ะ
Follow me. I will bring you to I am your friend.
Yeah, follow me. Yeah นี่
Do you want to be my friend?
ก็มาทุกคนเนี่ยผมว่าจะฆ่าคนที่ไม่มาซะหน่อย แต่ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยว เพลงจะกลับมาแล้วเบาเสียงแล้วก็ เวลาเริ่มเดิน <laughs> ผมนี่ดีโอเลยนะ เฮ้ยมึงอย่ามาบังกูดิ <laughs> พวกเด็กเปรย์นี่แล้วจะชวนมาทำไม เออ ผมไม่ได้คิดจะสนใจทำภารกิจฆ่าเด็กอะไรรอบนี้ ผมแค่จะมาสำรวจเฉยๆ โอเค เปิดปึ๊บ go down ไปแล้ว เด็กบอกเอาอะไรอ่ะ เอาอะไรอ่ะ ฮะ อะไรวะกูไม่ทำอะไรเลย ฮะ กูทำอะไรอ่ะ กูกดผิดเหรอ เผลอไปกด E แน่เลยเมื่อกี้ตำรวจโผล่มาใช่ไหม The fuck มึงลงมาถึงข้างล่างไหมล่ะ มาเด มาเดแสด มาจริงเว้ย เซอร์เวิร์มดู <laughs> จับกูได้แหละ โอเค ตอนนี้ก็จะมาดูนี่ผมนะนี่ สภาพในห้องนี้ก็ตกแต่งด้วยต้นไม้คริสต์มาสครับผมนะ โอเค ทางนั้นเราจะหนีลงแฮตกันนะผมนะจากตำรวจมา bye bitch <laughs> เรามีเวลาอีก10 กว่าวิในการหนีลงแฮต เออ ตัวนี้แม่งโกงดีนะหยุดเวลา <laughs> ใช้ได้อะชิบหายเวลาไม่ค่อยจะมีแล้ว จะทันวะเนี่ย เร็วๆๆข้างบนนี้มีตำรวจอยู่ไม่ใช่จะไม่ผิด ชิบหายแล้วมันบังกูอยู่นะเดี๋ยวปักปักปักลงแล้วลงแล้ว ไอ้เวรเอ้ยตำรวจแม่งดักอยู่หน้าประตู <laughs> ไปไม่ได้ผมนะทั้งนั้นผมต้องไปเดินถ่วงเวลาแป๊บหนึ่งก่อนที่จะซาวารูโดแล้วค่อยขึ้นไปอีกที เมื่อกี้มันดันตัวมันหยุดขวางประตูออกไม่ได้ชิบหายมาก โอ้โอ้โอ้ชิบชิบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวรกรรมแม่งจับตัวได้ <laughs> ว่าจะลองหนีลงแฮทเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนแล้วกัน มา แต่ว่าซาวารูโดมันดีผมนะเซอร์เวิร์มดูอัปเดตคริสต์มาสมันน่าจะมีความลับอยู่ผมเห็นแวบๆว่าสามารถเรียกไอตัวบอนนี่เดอะพิทออกมาไล่เราได้ แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะเขียนแผนโน้ตไว้ว่าปรับการต่อสู้ของสกอตนิดหน่อย เดี๋ยวโอกาสต่อไปเราค่อยมาลองกันให้หมดกันแล้วกัน ก็เจเม็ดเพลงนี่เยอะแล้วคือปุ่มปิดเพลงแม่งก็ไม่ทำงาน แซดมางั้นผมจัดเลยแล้วกันนะ ผมจะฆ่าเด็กต่อหน้าคนอื่น แล้วก็จะใช้ซาวารูโดหนีไป หนีลงแฮท นี่นะมีปัญหาปะล่ะ เฮ้ย เด็กไม่สนเด็กเลยเหรอ เออ มาจะก็ได้ โอเคเซอร์เวิร์ดูทำไมเด็กไม่ยังวิ่งได้อยู่วะ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวกูซาวารูโดเด็กมึงวิ่งได้ไงเนี่ย มันหยุดพวกครอบครัวแต่เมื่อกี้เด็กมันก็หยุดนะ เออ นี่เด็กหยุดอ้าวบางทีเด็กมันก็หยุด บางทีมันก็ไม่หยุดอะไรของมัน โอเค นี่ไงประตู hatch ลงได้ไหม นี่ไง อ๋อ จะมีนับถอยหลังด้วยตอนลง โห งั้นไม่ง่ายนะ เพราะตำรวจจะไล่เราต่อเวลา ตัวนี้สบายหน่อยเพราะว่ามันมีท่าหยุดเวลาซาวารูโด อ๋อ พอใช้ hatch แล้วต้องรอ 5 วิด้วยผมนะ ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่าย โอเค งั้นก็เสี่ยงอยู่ แต่ก็น่าหนุกดีก็ถือเป็นอีกทางเลื่อนคือเราต้องโหตั้ง 5 วิเลยนะ ปกติคือตำรวจวิ่งไล่จับเราคือแม่งวิ่งตามติดตูดอะถ้าไม่ใช่ตัวเฟรดดี้ฟลอสแบร์มันก็แทบจะหนีไม่ได้เลยป่าวะ เพราะเฟรดดี้ฟลอสแบร์มันมีท่าหยุดเวลาไงมันเลยมีเวลาเหลือเฟือ แต่ตัวอื่นไม่มีเวลาเลยนะ เพราะตำรวจเวลามาทีแม่งตามติดตูดเลยนะ ความเร็วการวิ่งมันก็สูงด้วย น่าจะหนียากดูแล้ว เออ ตัวอื่นจะหนีได้เลย ไหน ต้องทำยังไงนะ ต้องกดโปสเตอร์นี่ก่อนมา แล้วค่อยไป
Developer, if you are watching this,
ไอ้บอนนี่พิษ
it would be really
คำเฮียโอ้โอมาแล้ว
instead of making it like, a door,
แล้วมันจะออกมาไหม ไม่เหรอมันต้องมีวิธีการทำให้ตัวนี้ออกมาแล้วไล่เรา
elevator
ผมไม่รู้ไง เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อน หรือว่าใครรู้ก็บอกผมในกล่องคอมเมนต์แล้วกัน
that would be really.
<laughs> ต้องเรียกแม่งออกมา หรือต้องเรียกมาหลายๆทีวะ
Developer, if you are watching this,
ไอ้ ไอ้ยิบหลบ
it would be really cool
หรือต้องเรียกครบ3ทีไม่ค่อยออกมาไทยดาว
making a door,
ห้ามอยู่ใกล้มันเพราะมันจะ
elevator,
แดกหัวเราตายทันที
stairs going down to the sister location area.
<laughs> นี่นี่ได้ได้ ได้ได้ได้มาดิไอ้
That would be really.
จิ๊บกดอีกที
Developer, if you are watching
ไอ้ เอามาดิไอ้อะไรอ่ะโอ้อะไรอ่ะมาดิไอ้เก่งจริงก็ออกมาดิออกมาดิไอ้ออกมาดิ
something upstairs
ไม่ออกมาโอเคงั้นผมไม่รู้แล้ว
to the sister location area, that would be really.
งั้นก็ไม่เป็นไร ทางนั้นก็ มา
Developer, if you are
แดกหัวตัวเลยตัวพร้อมแล้ว
it would be really cool.
let's go ทั่วไปเราใช้อาวุธคือแท่งน้ำแข็งก็ว่าอยู่
Make
โอ้ยโดนรับประทานนะ <laughs> you dead
to the sister location.
เข้าใจเข้าใจ โอเคผมนั่นคือการอัปเดตตัวละครใหม่ Freddy Fazbear ผมนะ ยังเหลือพวกความลับหรืออะไรอยู่เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง นี่ผมก็เพิ่งจะดาวน์โหลดมาเลยมาลองเล่นตัว Fazbear ความสามารถหยุดเวลานี้ค่อนข้างจะสนุกดีใช้ได้ผมนะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมผมนะ ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมและผลงานผมด้วยกันเป็น part ต่อไปไว้ลืมกดไลค์กันเยอะสวัสดีครับ goodbye and good night. พิว